คดีประวัติศาสตร์ปิดฉากลงเมื่อศาลฎีกามีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2560 ให้ยกคำร้องครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร ที่ขอให้รื้อคดีขับรถชนคนตายเมื่อปี 2548 ขึ้นมาพิจารณาใหม่ ศาลจังหวัดนครพนมอ่านคำสั่งของศาลฎีกา พิเคราะห์แล้วเห็นว่า พยานหลักฐานของครูจอมทรัพย์ที่นำมาสืบ ไม่มีความน่าเชื่อถือ และไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่ รวมทั้งยังมีพิรุธ จึงมีความเห็นให้ยกคำร้อง หลังทราบคำพิพากษาครูจอมทรัพย์ปิดตัวเงียบอยู่ที่บ้านพัก อยู่กับครอบครัว
ตัวเองเป็นแพะ
ได้เกิดปฏิกิริยาตามมา
ก็คือจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
ภายหลังจากทราบผลคดี
แล้วก็มาเจอกระบวนการรับจ้างรื้อฟื้นคดี
ทั้งการแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มขบวนการสร้างหลักฐานเท็จ
คือทำ หลักฐานเท็จมาให้เขาเซ็น เป็นคำเบิกความของสุเทพราชมีอยู่ที่ศาลจังหวัดนครพนม
ส่วนที่น่าจะเกิดแรงกระเพื่อมภายในกระทรวงยุติธรรมคือ การที่อัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เข้ายื่นหนังสือพร้อมเอกสาร
คือผมพูดตรงว่า โดยสุจริต
ต่อปลัดกระทรวงยุติธรรม
มันจะไม่มีปัญหาแต่ในเมื่อคุณรู้มาตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีการทุจริตฉ้อฉลก็คือ
เพื่อขอให้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบคดีครูจอมทรัพย์
มีการว่าจ้าง
ส่วนที่กระทรวงยุติธรรม ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับนายวิศิษฏ์ วิศิษฎ์สรอรรถ ปลัดกระทรวงยุติธรรม กรณีที่มีการรื้อฟื้นคดีของครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร ผู้ต้องหาในคดีขับรถชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย โดยขอให้ตรวจสอบ ในเรื่องของกระบวนการรับจ้างติดคุก
มีคนจ้าง ก็คือจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
และกระบวนการรื้อฟื้นคดี
แล้วก็มาเจอกระบวนการรับจ้างรื้อฟื้นคดี
ซึ่งมีรองปลัดกระทรวงยุติธรรมท่านหนึ่งเป็นผู้ดูแลดำเนินการ
ครู ทำหลักฐานเท็จมาให้เขาเบิก มันคำเบิกความของรัฐธรรมนูญอยู่ที่ศาลจังหวัดนครพนม
อัจฉริยะ ยื่นหลักฐานครูจอมทรัพย์ เป็นผู้กระทำความผิดจริง ไม่ได้เป็นแพะตามที่มีการรื้อฟื้นคดี
คือผมพูดตรงๆว่าประกอบโดย
และรองปลัดกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิ
สุจริต มันจะไม่มีปัญหาแต่ในเมื่อคุณรู้มาตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีการทุจริตฉ้อฉลก็คือมีการว่าจ้าง
ก็ทราบตั้งแต่แรกว่ามีการรับจ้างติดคุกจริง โดยการสอบปากคำในสับวาปีตั้งแต่ครั้งแรกทราบว่าในสับวาปี รับจ้างเป็นเงิน 400,000 บาท และรับเงินไปแล้ว 200,000 บาท หลักฐานทั้งหมดอัจฉริยะนำมายื่นในวันนี้เป็นเอกสารของทางราชการและหน่วยงานต่างๆ ซึ่งเขาอ้างว่าได้ตรวจพิสูจน์ รถกระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควาย56สกลนครคันที่เกิดเหตุ โดยสถาบันพระจอมเกล้าธนบุรี กรมการขนส่งทางบกและบริษัทโตโยต้า โดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า บอกผลจากการตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียนที่ส่งตรวจสอบว่า ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน ซึ่งเมื่อนำภาพป้ายทะเบียนจาก 12 ปีที่แล้วบอกว่าเป็นไปได้จะมีการชนเนื่องจากมีรอยแตกของสีตรงหมายเลข 5 และรูน็อต ที่แผ่นป้ายทะเบียน ซึ่งกระทรวงยุติธรรมก็นำให้ตรวจสอบ รวมถึงภาพจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อ 12 ปีที่แล้วก็ไม่ตรงกัน สอดคล้องกับกรมการขนส่งทางบกว่าครูจอมทรัพย์ได้ไปแจ้งป้ายทะเบียนหายและขอป้ายทะเบียนใหม่ ส่วนทางบริษัทโตโยต้าแถลงผลการตรวจสอบว่ามีการเปลี่ยนชิ้นส่วนรถในจุดที่มีการชน คือบริเวณมุมซ้ายด้านหน้าของรถคันดังกล่าว และทั้ง3หน่วยงานสรุปมาว่าไม่สามารถตรวจพบร่องรอยเฉี่ยวชน ซึ่งขัดกับการแถลงของรองปลัดกระทรวงยุติธรรม ว่าตรวจไม่พบร่องรอยการเฉี่ยวชน อัจฉริยะยังบอกอีกว่าครูอ๋องหรือสุริยานวลเจริญ เป็นหัวหน้าขบวนการรับจ้างหาคนมาติดคุก
ดูน็อต2,500นะครับ แล้วดูรถคันที่รองปลัดนะครับ นำไปทดสอบที่ ขนส่งหรือโตโยต้าหรือพระจอมเกล้านะครับ ให้ท่านดูเลข รูน็อตตรงเลข5นี่คือป้ายที่รองปลัด นำรถไปให้3หน่วยงานทดสอบ เห็นไหมครับ แล้วขนส่งเนี่ยครับกรมการขนส่งทางบกเนี่ย ยืนยันนะครับว่า จอมทรัพย์แสนเมืองโคตร มีการขอเปลี่ยนป้ายใหม่นะครับเมื่อ12ปีที่แล้ว ดังนั้นป้ายตรงนี้ คือจึงถูกนำมาสวม โดยใช้ป้ายที่มีการขอใหม่ นะครับอ้างว่าป้ายหายเมื่อ12ปีที่แล้วนะครับ เอามาสวมรถคันนี้ที่มีการทดสอบที่ รองปลัดเอามาให้3หน่วยงานทดสอบ นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับ ยังมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนของรถ คันที่นำมาทดสอบให้กับ3หน่วยงาน แต่ต้นแล้วว่า สุริยานวลเจริญ สับวาปีมีการว่าจ้างกัน ทำไมคุณถึงไม่หยุดทำไมคุณถึงยังออกมาแถ เอา3หน่วยงานนี้มาอ้างว่าเป็นหลักฐานใหม่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หลักว่าจะรับผิดชอบอย่างไรในคำพูดที่เมื่อวานแถลงข่าวว่ารู้มาตั้งแต่ต้นว่ามีการว่าจ้างกันแล้วเอาเงินก็ประมาณแผ่นดินนะครับไปทุ่มก็ประมาณตรงเนี้ยช่วยเหลือครูจอมทรัพย์ซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดมาตั้งแต่ต้น นะครับผมอยากถามเหมือนกัน
ในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการรื้อฟื้นคดีเนี่ยความจริงก็อยู่ในกรอบของเรื่องการขอความเป็นธรรมนะครับซึ่ง ในการขอความเป็นธรรมเนี่ยมีหลายเรื่องการรื้อฟื้นคดีก็มีหลายเรื่องไม่ได้มีเรื่องนี้เรื่องเดียว ทางกระทรวงเนี่ยนะครับได้ดำเนินการในการตั้งกรรมการนะครับเพื่อจะตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งก็ไม่ได้มีการตั้งธงว่าใครทำผิดหรือไม่ทำผิดนะครับเป็นเรื่องของการตรวจสอบที่จะหาความจริงให้ปรากฏเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงจะไม่ตั้งเป็นอคติว่าใครผิดหรือไม่ผิดอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ต้องดำเนินการซึ่งคำสั่งในการตั้งกรรมการเนี่ยได้มีมาก่อนหน้าวันนี้แล้วนะครับสำหรับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มีข้อกังวลใจในเรื่องของ การ ทำงานในด้านของการรื้อฟื้นคดีหรือการขอความเป็นธรรมเนี่ยนะครับก็ได้ดำเนินการตามสั่งการท่านรัฐมนตรีซึ่งมีมาก่อนหน้านี้แล้วว่าควรจะต้องมีระเบียบในการจัดการนะครับให้มี ความชัดเจนนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คิดว่าระเบียบในส่วนนี้ก็น่าจะออกมาได้ภายในเวลาไม่เกินอาทิตย์นี้นะครับก็เรียนขอบคุณทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่มีความสนใจแต่ผมคิดว่า จนกว่า ผลการสอบสวนที่จะออกมาจากทางคณะกรรมการเนี่ยผมจะไม่สามารถให้ความเห็นใดๆกับข้อเท็จจริงที่มีอยู่นะครับก็เรียนขอบคุณทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนว่าท่านใดจะมีการพูดไปก้าวล่วงใครเนี่ยผมเรียนว่าเป็นความรับผิดชอบส่วนตัวของแต่ละท่านที่จะดำเนินการ
ด้านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมได้เปิดเผยว่าได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาแล้วในเรื่องดังกล่าวตอนนี้จึงยังไม่สามารถให้ความเห็นในเรื่องข้อเท็จจริงได้ ส่วนระยะเวลาการตรวจสอบปลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่าให้เวลา30 วัน
เราตั้งให้เวลา30 วัน ครับ ในส่วนของกระทรวงครับ ก็ต้องรอคณะกรรมการครับเพราะว่าเรื่องแต่ละเรื่องต้องไปดูให้รายละเอียดครับ ถูกต้องครับ ก็เราให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการมองตั้งแต่ต้นจนจบว่าทำอะไรบ้างเรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นมาแค่เฉพาะไม่กี่เดือนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยมีการดำเนินการมาก่อนหน้านี้นานมากพอสมควรนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันใช้เวลาเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เวลาคณะกรรมการตรวจสอบในเรื่องนี้ทั้งพยานหลักฐาน ผมตอบไม่ได้หรอกครับว่าคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับ
ต้องเรียนถามท่านปลัดว่าวันนี้เนี่ย บุคคลที่มีส่วนร่วมก็คือท่านรองปลัด แล้วท่านจะแต่งตั้งใครล่ะครับที่ตำแหน่งสูงกว่าท่านรองปลัด มาดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในครั้งนี้
คือคำสั่งนี้ออกไปแล้วครับไม่ใช่เรื่องจะแต่งตั้งนะครับ ผมได้มีคำสั่งแต่งตั้งไปแล้วนะครับก็จะมีท่านผู้อำนวยการสำนักงานกิจการยุติธรรมซึ่งเป็นระดับอธิบดีนะครับในการตรวจสอบ
และถ้าอธิบดีไปตรวจสอบรองปลัดมันจะเหมาะสมนะครับ
อัน
มันจะเกิดความเป็นธรรมยังไงล่ะครับท่าน
นี้ ทำไมครับมันมีปัญหาอะไรเหรอ
ก็ผมถามว่ารองปลัดเนี่ยนะครับสูงกว่าตำแหน่งอธิบดี
ไม่เท่ากัน
แล้วผมถามว่าด้วยเหตุผลนะครับความยุติธรรมตรงนี้ในเมื่อกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันถูกทำลายโดย
คืออย่างนี้โทษทีนะฮะ คือผมไม่สามารถจะให้ความเห็นนะครับในเรื่องข้อเท็จจริงได้นะครับ
ก็ท่านไม่รับฟังเลยว่าวันนี้ข้อมูลที่ผมเอามาเนี่ย
ไม่ผมตั้งคณะกรรมการไปแล้วนะครับผมขออย่างนี้ถ้าทางคุณอัจฉริยะจะแสดงเนี่ยผมไม่ได้มีข้อขัดข้องแต่ว่าผมเนี่ยตั้งคณะกรรมการไปแล้ว
เพราะว่าวันนี้ท่านอย่าลืมว่าเมื่อวานนี้ท่านรองปลัด กระทรวงนะครับได้แถลงต่อสื่อมวลชนว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเขารู้มาตลอดว่ามีการว่าจ้างกระบวนการนี้มีการรับว่าจ้างการรับจ้างติดคุกและที่สำคัญเนี่ยเขายังอ้างถึง3หน่วยงานคือโตโยต้าพระจอมเกล้าแล้วก็ขนส่งเนี่ยว่าเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานใหม่ซึ่งจริงๆแล้วทั้ง3หน่วยงานนี้ท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นการหลอกลวงประชาชนทั้งประเทศนะครับเพราะว่า3หน่วยงานนี้มันจะเป็นนิติวิทยาศาสตร์ยังไงเพราะว่าไม่มีสถาบันไหนรับรองไม่ว่าจะเป็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมก็ไม่เคยรับรองสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่เคยรับรองแล้วผมถามว่าวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นในเมื่อวันนี้รถที่รองปลัดเอามาทดสอบเนี่ยกลับมีการสวมป้ายทะเบียนกลับมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนมาทดสอบเพื่อหวังผลในทางคดีผมถามว่าวันนี้ผมอยากให้ท่านดูนิดเดียว
คืออย่างนี้ครับ
แต่ผมแถลงแต่ให้ท่านดูนิดเดียว
ไม่ผมจะต้องรีบไปนะครับในการพิจารณาในเรื่องค้ามนุษย์นะครับต้องขอประทานโทษจริงๆแต่ว่าเรื่องนี้ได้ตั้งกรรมการมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกรรมการมีข้อพิสูจน์อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตนะครับขอบคุณครับ
ก่อนที่จะมีความเห็นในการรื้อฟื้นคดี
อ๋อไม่ได้ครับคืออย่างนี้ครับถูกต้องฮะผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในกระบวนการเนี่ย
กระทรวงยุติธรรม ได้มีการวางระบบเพิ่มเติม
สิ่งที่มันต้องมีความชัดเจนก็คือก่อนที่จะมีความเห็นในเรื่องการรื้อฟื้นคดีเนี่ยนะครับ
ว่าจะต้องมีรูปแบบคณะกรรมการ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเป็นคนตัดสินใจ
ในส่วนนี้เราได้มีการวางระบบเพิ่มเติม
ขณะนี้ได้มีการปรับระบบรับเรื่องการร้องเรียนแล้ว
นะครับก็จะต้องมีคณะกรรมการมีใครมาเพิ่มนะครับไม่ใช่เป็นการทำงานของใครคนใดคนหนึ่งอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ได้นำเรียนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยได้มีการปรับระบบการรับเรื่องนะครับว่าจะรับเรื่องจากสบรนะครับสบรจะเป็นตัวที่กระจายเรื่องให้กับหน่วยงานในกระทรวงยุติธรรมถ้าเป็นเรื่องการรื้อฟื้นถ้าเป็นเรื่องการด้านกฎหมายนะครับก็จะมีกรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับถ้าเป็นการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ก็จะไปที่กจ.นะครับในส่วนของการดำเนินการของคนอื่นเนี่ยก็จะมีทั้ง DSI ที่อาจจะเข้ามาสอบสวนเพราะฉะนั้นมันมีกลไกที่เกี่ยวข้องหลายส่วนนะครับอันนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการครับ
ที่ผ่านมามีจุดอ่อนตรงไหนที่ท่าน มองว่าควรจะต้องปรับ
คือเดิมมันไม่มีระเบียบที่มีความชัดเจนนะครับซึ่งเรื่องนี้เราได้ตรวจพบแล้วเราก็พบว่าจำเป็นต้องแก้ไขซึ่งการดำเนินการยกร่างระเบียบเนี่ยทำมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วคงจะใกล้เสร็จแล้วครับ
อย่างกรณีที่มันยังมีที่ทางด้านของท่านรองปลัดบอกว่ากำลังทำอยู่ในหลายๆเรื่องตอนนี้ต้องมีการปรับ
คืออย่างนี้ครับ เราก็ต้องรวมศูนย์นะครับแล้วก็ดำเนินการในเรื่องนี้ให้มีความชัดเจนความจริงเรื่องการขอรื้อฟื้นเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับเวลาคนที่มีคำพิพากษาเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งก็เป็นความเห็นของเขานะครับทางเราเนี่ยไม่สามารถจะไปบอกว่าเขาได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่าเมื่อมีคำพิพากษามาแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ดำเนินการให้ดีเนี่ยสิทธิของเขาเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะการรื้อฟื้นเนี่ยทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับทำครั้งที่2ไม่ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเราสามารถดำเนินการได้ดีเนี่ยเราก็เป็นการช่วยกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าการรื้อฟื้นเป็นการดำเนินการตามกฎหมายนะครับในส่วนนี้ทางกระทรวงก็จะต้องรับเรื่องมาและดำเนินการออกระเบียบให้มีความชัดเจน
ฝ่ายตำรวจตลอดห้วงการพิจารณารื้อฟื้นคดีสังคมมองภาพตำรวจเป็นผู้ร้าย กระทั่งศาลฎีกาตัดสินออกมาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม พลตำรวจตรีสุวิชาญ ยานกิติกุล ได้ออกมาพูดถึงแนวทางการทำงานของตำรวจ ว่าจะมีการตั้งคณะทำงานตรวจสอบทุกขั้นตอน พลตำรวจตรีสุวิชาญยังได้สั่งการให้คณะทำงานเกี่ยวกับการคลี่คลายคดีครูจอมทรัพย์ หลังศาลมีคำพิพากษายกคำร้อง โดยมอบให้พันตำรวจเอกอดิศักดิ์ พลศรีหาราช ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนสภ.นาโดน ในช่วงขณะเกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจโทกิติศักดิ์สำริดสกุลชัยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน3โรงพักกับผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยกล่าวหานายสุริยานวลเจริญหรือครูอ๋อง เพื่อนสนิทของครูจอมทรัพย์ และกล่าวหานายสับวาปี คนที่แอบอ้างเป็นคนขับรถตัวจริง โดยตำรวจพบหลักฐานการเข้าแจ้งความว่ามีคนขับรถ2คน คือเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2556 นายเสิร์ชรูปสะอาด อ้างว่าเป็นคนขับรถตัวจริง ไม่ใช่ครูจอมทรัพย์ จึงต้องการมาลงบันทึก
ไปที่นายสุริยานวลเจริญหรือว่าการเปิดกระบวนการรับจ้างติดคุกไหมคะ
และต่อมา 19 พฤษภาคม 57 นายสุริยานวลเจริญหรือครูอ๋อง
เพราะว่าหลาย
ได้พานายสับวาปีไปแจ้งความว่าเป็นคนขับรถ และนี่ถือว่าเป็นพิรุธ เพราะว่ารถ1คันมีคนขับรถถึง2คน รายการแฟ้มความจริงลงพื้นที่ไปที่บ้านเลขที่ 8 หมู่ที่ 2 ตำบลนาคู อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม บ้านของทัศนีหานพยัคฆ์ พยานปากเอกของครูจอมทรัพย์ เมื่อไปถึงบ้านปรากฏว่าบ้านล็อกปิดกุญแจ
เฉยๆเพราะเราไม่ได้พูดเท็จเพราะเราพูดจริง
ทราบจากเพื่อนบ้านว่านางทัศนีขี่รถออกไปซื้อของ
เราเห็นจริง
และในเวลาไม่นานนางทัศนีก็กลับมาแล้วก็โบกไม้โบกมือ
เราไม่แม้ จะทำไมต้องมาให้เราเดือดร้อนอ่ะ เราอยู่ของเราอยู่อย่างเงี้ยเราอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ได้มีอะไรเลย
บอกว่าจะไม่ยุ่งแล้ว ที่ผ่านมาเหมือนทำคุณบูชาโทษ
เท็จที่ไหนเราไม่ได้เท็จพูดจริงก็พูดจริง
ยืนยันไม่ได้อยู่ในขบวนการรับจ้างติดคุก
ก็อยู่อย่างเงี้ย
และไม่เคยรับเงินจากใคร
จะไปเท็จกับเฉยๆเพราะเราไม่ได้พูดเท็จเพราะเราพูดจริง เราเห็นจริง เราไม่แม้จะทำไมต้องมาให้เราเดือดร้อนอ่ะเราอยู่ของเราอยู่อย่างเงี้ยเราอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ได้มีอะไรเลยโอ้ยเท็จที่ไหนเราไม่ได้เท็จพูดจริงก็พูดจริง ก็อยู่อย่างเงี้ยจะไปเท็จกับใครล่ะเห็นมีอะไรเลยไม่ใช่ว่าได้เยอะแยะไม่มีอะไรเลยข้าวก็กินบ้านเราเราก็อยู่บ้านเราตั้ง เราพูดก็เหมือนกับเราเห็นแล้วเราก็พูดไปอย่างนั้นแหละก็จบเราก็คิดว่าพูดแล้วก็จบไป คิดว่าจะมาเอาเรื่องเอาความเหมือนนี้ แต่ชื่อนะไม่เคยรู้จักชื่อ ก็เลยบอกว่าเขาชื่อนายอะไรนายทัพวาปีนี่แหละ ตอนนี้เขาแก่แล้วก็อ้วนมาปี56ก็มีอยู่
ดูข่าวเขาบอกว่า เป็นพยานเท็จ แจ้งความเท็จพูดความเท็จต่อศาลต่ออะไรอยู่ในขบวนการรับจ้างติดคุกก็เลยกลัวจริง แล้วก็ไม่เคยไม่มีใครมาบอกให้ว่าพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้เห็นศพอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีใครมาบอก
คดีนี้ยังจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปเพราะว่าการตรวจสอบความจริงในชุดที่ 3 ในคดีครูจอมทรัพย์กำลังจะเริ่มต้นอีกครั้ง